พามาชมสุลต่านอยุธยากันบ้างครับ งบประมาณ 500,000 บาทครับ มีทอนนะครับสำหรับคันนี้เป็น FC อยุธยาครับตัวหนึ่งอยุธยาเลยนะคันนี้เลือกเป็นล้อ
ตัวหนึ่งอยุธยา
Wake Force ครับ เป็นรุ่น VFS 08ครับ เป็นล้อที่ดีไซน์สวยงามมากๆครับ VF 08เนี่ย เป็นก้านตรงๆ มองด้านข้าง 45 เนี่ยโหเป็นอะไรที่แบบว่าดูแอ่นดูแบบมีมิติก็รัดกับยางโตโย RT เนี่ยถือว่าเป็นยางคู่ตัวสำหรับเอเวอเรสต์เลยก็ว่าได้เนาะทรงหน้าเกรงขามนะ มันได้ทุกทรงอะนะสำหรับทรงนี้นะ
ใช่
แล้วก็ตัวชุดเบรกเนี่ยใส่เข้าไปลูกค้าคันนี้เลือกเป็นส้ม Lamborghini นะดูโดดเด่นขึ้นมาเลยนะครับของรถสีขาวนะตัวชุดโช้คช่วงล่างนะครับคันนี้ก็จัดสเต็ป by Auto Glam นะครับคือเลือกโหลดเป็น 2 นิ้วครึ่งนะครับก็คืออยากได้เป็นทรงดูไบนะครับเพราะว่าลูกค้าท่านนี้ตอนแรกอยากได้โช้คที่ตรงรุ่นเลยของ Profender ซึ่งมันโหลดได้แค่ 2 นิ้วเต็มเท่านั้นมันทรงยังไม่โดนเท่าไหร่ก็เลยว่าขอเป็นทรงสุลต่านเท่านั้น 2 นิ้วครึ่งก็จัดไปครับหน้าปรับ 8 นะครับสปริงเดิมด้านหน้านะครับหลังเป็น piggyback นะครับสปริงออสซี่หลังตัดนะครับอุปกรณ์เสริมครบเซตปีกนกนะฮะโหลดตรงด้านหน้านะครับต่างๆใส่ครบแผ่นใต้ท้องเราก็ใส่ให้ครบจบในที่เดียวนะครับเดี๋ยวลูกค้าจะกำลังจะไป wrap ดำ wrap คิ้วดำด้วยนะครับแล้วก็อาจจะเคลือบแก้วด้วยแล้วก็ติดฟิล์มต่างๆอันนี้ก็เสร็จครบหมดแล้วเหลือแค่ wrap คิ้วนะฮะแล้วก็มีท่อไอเสียด้วยครับท่อไอเสียตอนนี้มี 2 แบรนด์นะครับมี JTC อันนี้ใส่ JTC 9,500 บาทนะครับตั้งแต่ท่อนกลางไปแล้วก็ปลายนะครับเป็นไทเทเนียมนะครับแล้วก็อีกหนึ่งแบรนด์นะครับมาใหม่คลอดเพิ่งมาเลยเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นนะครับ HKS นะครับก็อันนี้จะราคาสูงหน่อยนะครับ 18,000 บาทมาท่อนกลางแล้วก็ปลายเหมือนกัน ทั้ง 2 ตัวใส่แล้วนุ่มเงียบนะครับเพิ่มแรงม้านะครับเพิ่มแรงบิดแล้วก็เพิ่มมิติของรถให้ดูเท่ดูซิ่งนะครับดูหล่อแต่เสียงไม่แว้นครับก็ฝากเอาไว้ด้วยครับสำหรับ 2 ตัวนี้ลูกค้า FC ที่เป็นโนหนึ่งอยุธยานะครับจัดไป
นี่คือเห็นคลิปพี่แล้วเขาชอบไหมนะหารถ2 วัน
หารถ2 วันมาเลยใช่ไหม
ได้เลยสุดยอด
เป็น FC ของจริงนะ
ของจริง
เห็นแล้วโดนใจไปซื้อรถมาเลยอะ
ใช่
สำหรับสเต็ป by Auto Glam ครับสูตรทรงวัยรุ่นดูไบครับอย่างที่เห็นครับทรงสวยโนหนึ่งประเทศแน่นอนครับใครมาทำที่นี่ไม่ต้องห่วงครับจัดเต็มให้แล้วก็หล่อกลับบ้านไปไม่อายใครอย่างแน่นอนเช่นเคยนะเช่นเคยครับชอบถูกใจใช่กดแชร์เหมือนเดิมครับสวัสดีครับ